สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนที่แบบโพรเจคไทล์นะครับเป็น ข้อสอบมชเก่านะครับ ชายคนหนึ่งนะครับยืนอยู่บนตึกสูงสิบห้าเมตรนะครับแล้วก็เขียนไปเลย สิบห้าเมตรนี่คือ จะเป็น เอส วาย นะครับ ขว้างลูกบอลนะครับขึ้นไปทำมุมสามสิบองศานะครับก็คือลูกบอลนะครับ ทำมุมสามสิบองศากับแนวระดับนะครับ ด้วยความเร็วต้นก็คือ u คือยี่สิบนะครับด้วยความเร็วเนี่ยเป็นความเร็วต้นนะครับ ถามว่าลูกบอลจะตก พื้นดินห่างจากจุดขว้างในแนวระดับ กี่เมตรนะครับ อ่าก็คือหาระยะ เอส เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ อ่าซึ่งนะครับ อ่า ก็ต้องใช้อ่า สองสมการนะครับของแกน x กับแกน y นะครับถ้า โดยโดยที่เรื่องของโปรเจคไทล์นะครับจะมี ตัวแปรเวลานะครับที่จะมีค่าเท่ากันนะครับ ดังนั้นคือเหมือนว่าเรา ตอนนี้นะครับ เอส เอ็กซ์ ก็คือ ยู เอ็กซ์ ที นะครับ โดยที่ ยู เอ็กซ์ เนี่ยเราทราบอยู่แล้วก็คือ อ่า ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับคือคือเราแตก ความเร็วนะครับเราแตกแรงนะครับยี่สิบ cos สามสิบนะครับตอนนี้เราทราบละแต่เราไม่ทราบเวลานะครับแสดงว่าเราต้องไปหาเวลามานะครับ เวลาไม่มีแกน x แกน y นะครับ อ่านี่ก็เป็น uy ก็คือยี่สิบ sin สามสิบนะครับ ซึ่งเป้าหมายเรานะครับ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที เท่ากับยี่สิบ cos สามสิบ t จะเห็นว่าเราติดเราติดตัว t ตัวเดียวนะครับอ่าเราก็ เขียนเป้าหมายไว้ก่อนนะครับเราติด t t ไม่มี tx ty ดังนั้นเราต้องไปหา t จากแกน y ก็คือ เราดูนะครับเราต้องใช้สูตร s เท่ากับ ut บวกหนึ่ง สอง gt ยกกำลังสองนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะรู้ sy uy นะครับแล้วก็ g เนี่ยเราโยนขึ้นนะครับโยนขึ้นต้องเป็นลบนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่ามันตกต่ำกว่าจุด จุดที่โยนนะครับดังนั้นค่า sy เนี่ยจะต้องเป็นลบนะครับ ถ้ามันตกต่ำกว่าจุดที่อยู่ในแนวระดับนะครับ อ่าก็เป็นลบสิบห้าเท่ากับ uy ก็คือ ยี่สิบ sin สามสิบ t บวกหนึ่ง สอง g เป็นลบนะครับ เพราะว่าเราโยนขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็ จัดระบบนะครับแก้ไซน์สามสิบคือหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่านี่ครูเอาลบออกมาก็เป็นลบ ครูตัดสองเลยนะครับสอง ห้าสิบนะครับ อ่านี่ก็ตัด ได้สิบนะครับ นี่ครูเขียนมาก่อนนะครับ ทีนี้ก็ย้ายให้ ฝั่งนะครับ ลบ ห้า ที กำลังสองนี้เป็นบวก ครูย้ายมาฝั่งนี้นะครับส่วนอันนี้ก็ บวก สิบ ที ก็ย้ายมาเป็นลบ สิบ ที แล้วก็ลบ สิบห้า อยู่เหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็เป็นศูนย์จะสังเกตเห็นว่าห้ามันตัดได้หมดนะครับ อ่า เอาห้าตัดนะครับ ทีนี้เราต้องแยกวงเล็บนะครับถ้ามันเป็นลบ อันขวาสุดมันเป็นลบมันจะเป็นบวกกับลบนะครับ วงเล็บสองอันนะครับแล้วก็ดูนะครับว่า ตัวสุดท้ายเนี่ยอะไรคูณกันนะครับแล้วก็เป็นเครื่องหมายแบบนี้ก็คือลบ แล้วได้ ค่าตรงกลางนะครับสัมประสิทธิ์ตรงกลาง ก็คือสามคูณหนึ่งใช่ไหมครับลบกันได้สองนะครับ อะไรคูณกันได้สามลบกันได้สองนะครับลบกันนี่อ่านอ่านดูตรงนี้นะครับถ้าเกิดตรงนี้เป็นบวกก็ เป็นบวกเราก็ต้องเป็น อะไรคูณกันได้สามบวกกันได้สองเนี่ยนะครับแต่พอดีว่าเครื่องหมายนี้เป็นลบนะครับ แล้วก็สมการที่เราแยกก็ต้องเป็นบวกลบด้วยแต่ถ้ามันเป็นตรงนี้มันเป็นบวกนะครับ มันจะเป็นไปตามเครื่องหมายตรงกลางทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่านี่เป็นบวกข้างหลังนะครับ เครื่องหมายหน้าสองเป็นอะไรก็จะเป็นลบ เออก็จะเป็นแบบนั้นทั้งสองเล็บนะครับ อ่าทีนี้ก็เป็นสามแล้วสามจะเอาไว้ตรงไหนนะครับก็ จะอยู่ ค่ามากนะครับก็จะอยู่ตามเครื่องหมาย ของสัมประสิทธิ์ตัวกลางนะครับก็ จะเป็นแบบนี้นะครับวิธีการเช็คก็คือ เอา t กับหนึ่งคูณกันนะครับก็ได้ t นะครับลบสามกับ t ก็เป็นลบ ลบสามนะครับลบสามบวกหนึ่งก็ได้ลบสองก็คือตรงกับตรงกลางนะครับ อ่าก็คือตรงนี้คูณกันนะครับกับตรงนี้คูณกัน ก็คือลบสาม t บวกหนึ่ง t ใช่ไหมครับ ดูว่ามันได้ตรงกลางตรงนี้ไหมนะครับถ้ามันได้ก็แปลว่าเราทำถูกแล้วนะครับ อันนี้มันได้ลบสอง t พอดีก็ตรงนะครับ อ่าทีนี้ก็ จับแต่ละวงเล็บมาเท่ากับศูนย์นะครับ t บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แล้วก็ t ลบสามเท่ากับศูนย์นะครับดังนั้น t ก็คือสาม t เท่ากับลบหนึ่ง ดังนั้นคำตอบของเราคือ อ่าไม่ใช่คำตอบนะครับดังนั้นค่าเวลาของเราก็คือสามวินาทีนะครับซึ่งซึ่งเราจะมาใช้ ในการคำนวณหาคำตอบนะครับ ก็มาแทนตรงนี้ เอส เอ็กซ์ นะครับ คูณสามแบบนี้ อ่า ได้หกสิบ cos สามสิบ cos สามสิบคือรูทสามส่วนสองนักเรียนต้องจำนะครับ หรือว่าต้องเขียนรูปให้ได้นะครับ อ่า ก็ได้สามสิบรูทสามนะครับ หรือว่าสามสิบคูณหนึ่งจุดเจ็ดสามสองครับ ก็จะได้ประมาณห้าสิบสองเมตรนะครับ ประมาณนะครับ จริงๆได้ห้าสิบเอ็ดกว่านะครับ ก็อันนี้ก็คือคำตอบเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังนะครับว่า อ่า ตอนนี้ เราต้องมีอยู่สองสมการนะครับ สมการแกน x ก็คือ sx เท่ากับ uxt นะครับ อ่า ส่วนแกน y ก็คือ sy เท่ากับ uy t บวกหนึ่ง สอง gt กำลังสองนะครับ โดยที่หาหาเวลาจากตรงนี้นะครับ หาเวลาจากสมการนี้เอามาใส่ในสมการ ที่เป็น sx นะครับ โดยที่นักเรียนต้องแตกเป็น ux uy ด้วยนะครับ แล้วก็ sy นักเรียนอย่าลืมว่ามันเป็นลบนะครับ เพราะว่ามันลงต่ำกว่าจุดเดิมของมันนะครับ ส่วน g ก็เป็นลบเพราะโยนขึ้นนะครับ การแก้สมการกำลังสองนะครับ นักเรียนก็ต้องแยกวงเล็บนะครับ เป็นสองวงเล็บนะครับ แล้วเอาเวลาที่เป็นบวกมาใช้นะครับ หลักๆก็คือ จำเป็นสองสมการนะครับ แล้วหาเวลาออกมานะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ